เฮ็ดหยังมื้อนี่
ต้มปลา ต้มปลาแซ่บๆ
ใส่ เปิดเบิ่งเด้อ เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเมนูต้มปลานี่ใหญ่
เป็นหยัง โอ้ย
ซื้อมา สองโล
ตาย เมนูนี่เปลี่ยนบ่ซ้ำตำบักถั่วเด้อบักบักถั่วกลับมาให้แล้วเพิ่นอิหยังก็ซื้อไม่ครบเลยเด้อย่าอย่าตีเด้
ตำบักทั่วพร้อม อืม
มีครบเบิดแล้วเด้ อันนี้หนึ่งข้าว
หุงข้าว
โอ้ยยิ่งมากแล้วบ่ สี่สิบแล้วแหม่บักสามสิบสี่สิบ
อย่าตีเด้อบัดนี้เด้อว่าแนวบ่ครบนี่
อืม
นี่แนวขาดบ่ได้ นี่คู่กับหนาเพิ่น ของมักเพิ่น
ของมักเนาะ
ว่าแต่เมียนี่
ขาดบ่ได้เด้ตัวนี้
เออ ผงชูรสหยังก็ซื้อมาให้ครบแล้วเด้
อืม
อืม บ่มีแต่รสดีเว้ย มึงบ่ว่ารสดีบ่มีกูก็ซื้อแต่ผงชูรสแหล้ว
มีว่าแต่เมื่อวาน
คือบ่บอกนี่
ใส่
หยังก็ซื้อมาให้แล้ว
หั่นมาแล้วพี่
บักกระเทียมก็ซื้อมาแล้วบักพริกก็ซื้อมาแล้ว ซื้อมาให้ครบเบิดแล้ว ขาดแหน่แต่เงิน รสดีเพิ่นเด้ บ่มีก็บ่เป็นหยังผงชูรสบัก
บ่เกี่ยวดอก
กันปลาแดกใหม่นี่ก็อันนี้พอแห้งแล้วเนี่ยซ้ำโฆษณาให้เพิ่นไป โฆษณาให้เพิ่นไปนำปลาแดกใหม่พี่ลมพร ต้มปลานิลตัวใหญ่นี่
ไม่ของแท้
พี่ เบิ่งเอาบัดนี้เมนูเปลี่ยนเมนูใหม่เลยบัดนี้เซฟเพิ่นว่ามีหยังเอามาโลดเพิ่นว่าเฮ็ดให้ได้เบิด เฮ็ดบ่ได้แต่อัน บักเงินเจ็บเอ็นเดานี่ล่ะเพิ่นว่า
มันบ่มีมันบ่มีให้เฮ็ดตัวนี้
แต่ว่าถ้าบ่ได้จวดตัวนี้ไปนี่เว้ารู้โพดนี่มื้อคืนเบิดเท่าใด
ขวดสองขวดหน่อย
เบิดสองก็น้อยเว้าเว้าบ้าผู้เดียวเลย ว่าอย่าให้เสพกูเมาจังว่า
รับผิดชอบเลยเมื่อคืน
อืม มื้อนี้เพิ่นก็สิเลย เปลี่ยนเมนูมาเพราะว่ามื้อคืนนี่กินก้อยเนาะ
อืม
มื้อคืนกินก้อยมื้อนี้ก็อยู่อู่ทอง สุพรรณ กินต้มปลานิลนี่ เอาเบิ่งบัดนี้ ที่แรกว่าสิเอามันเขาแก่แล้วบ่เอาเลยเอาเป็นหน่วยแบบนี้มาเลย มาแกะเอาเองเนาะ
เออแกะมาไว้
แม่น ต้มปลานิลซดน้ำมันร้อน
หรือมื้ออื่นสิเอาปลามาเผาบ่
เดี๋ยวว่าเรื่องปลาเผาอะไรควร
หลวงพ่อมาขัวขวดมันไหลอยู่
ปลาเผาก็มีแต่กินเมียงมันแหล้วเว้าคือเว้ย
แล้วก็ซื้อข้าวปุ้นซื้อซื้อข้าวปุ้น
บ่ต้องกินข้าวเท่านั้นแหล้วเว้ย
ซื้อข้าวปุ้นซื้อผักมาเนาะ
เออบ่ต้องกินข้าวเท่านั้นแหล้ว
เผาบ่ต้องหนึ่ง เผาปลากินกับ กินกับอ่ะอันนี้
โห เพิ่นกางเต็นท์แหล้วเบิ่งเด้ อืม เชฟนี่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 หม้องเชฟเพิ่นนอน เชฟเพิ่นก็นอนจั่งซี้นี่ล่ะใกล้ๆหลวงพ่อนี่ล่ะครับนี่นี่ล่ะครับวิถีชีวิต การอยู่การกินก็อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อเพิ่นปกปักรักษา เพิ่นคุ้มครองมื้ออื่นก็สิได้ค้าขายดี
เอาลงพอเป็นสิบสี่
ๆแม่น เพราะว่าเพิ่นก็ได้ปกปักรักษาคุ้มครองเฮาคือกันเฮามาค้าขายเฮามาอยู่ต่างแดนต่างถิ่น นี่ล่ะครับหม้องอยู่การอยู่การกินของเชฟเพิ่นนี่ล่ะเชฟ แทนที่เพิ่นอยู่อั่น ในร้านอาหารดีเลยเด้เป็นเชฟดีเลยเด้เพิ่นเพิ่นออกลาออก เพิ่นว่ามันบ่อิสระเพิ่นว่า
อยู่อยู่กับแก้วบ่
นี่อยู่ในครัวอยู่ครัวเชฟมือหนึ่งเพิ่นเด้นี่กระทะนี่กระทะหนึ่งนี่เนาะ ร้านอาหารแบบหรูเพิ่นเด้เพิ่นอยู่ นี่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นต้องสะอาดเพิ่นว่า ป้านี่ก็เขาล้างมันแล้วก็ต้องล้างอีกคือเก่า นี่ นี่ เพิ่นก็ต้องล้างมันสะอาด มันจั่งสิ กินแซ่บกินนัวมันน่ะเฮ็ดสกปรกหลายบ่ดีนะนี่ล่ะเชฟคนเคยเฮ็ดอยู่ในร้านอาหารก็แนวนี้ล่ะ รู้ เซาไปขายของเป็นหยังล่ะไปเป็นเชฟคือเก่าบ่
ร้านไหนล่ะเว้ยเขาสิล่ะ
โอ้เขารับคือเก่าถ้าเฮ็ดอาหารดีปานนี้ นี่ข้าวก็สิสุกแล้วครับ ต้มน้ำก็สิเดือดแล้วเด้อครับเด้อ รอชิมครับผม